ค่ะท่านผู้ชมขณะนี้นะคะเพิ่นก็กำลังจุดธูปนะคะ ขอโชคลาภนะคะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนำกันนะคะ
เดชะด้วยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าส่งผลแห่งที่ได้สร้าง ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรสงสาร ทั้ง20ชั้นพรหมโลกใน6ชั้นเทวโลกในมนุษย์โลกในอบายภูมิทั้ง4ในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน และในหมู่โลกธาตุกับอีกแสนโกฏิจักรวาลพิภพทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณทั้งหลาย ให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาลูกหลานเหลนหลน ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดียังมีชีวิตอยู่ก็ดีรวมทั้งครูประชาอาจารย์และท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน และเทพเจ้าผู้ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ากราบไหว้บูชาบุรพกษัตริย์กษัตรีวีรชนวีรสตรีผู้กล้าเพื่อแผ่นดินทั้งหลาย ท้าวจตุบาลโลกทั้งสี่พระเรียนพรหมคุดนาคราชนาคานาคีพญายมราช ทั้งบริวารของพระองค์ท่านจมทูตท่านสุวรรณท่านสุวรรณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่แก่เมธาปู่ฤาษี108นางพระของปู่ใหญ่ปู่ขาวย่าเงินปู่แสนเมืองปู่เทพปู่อุดร ปู่พิบูลปู่คุ้มปู่คม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้มีผีบ้านผีเรือนผีเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าถ้ำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง เจ้านาเจ้าไร่เจ้ารั้วเจ้าสวนเจ้าแห่งเมืองบาดาลเจ้าแห่งเมืองลับแลปู่สมเข้าทรัพย์และทุกที่ที่ข้าพเจ้าได้เหยียบย่างและผ่านทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพพระเพิงพระพายพระพิรุณแม่นางไม้แม่นางกวักแม่ตานีแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองพายน้ำกุมารกุมารีสัมภเวสีทั้งหลาย ด้วยกุศลผลบุญนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยได้ล่วงเกินท่านมา ด้วยกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีทั้งที่เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ด้วยกุศลผลบุญนี้ข้าขออุทิศให้ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย มิตรทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขของท่านทั้งหลาย หากท่านทั้งหลายตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายพบสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าเพื่อให้เป็นอภัยทานส่วนตัวข้าพเจ้าขอประกาศอโหสิกรรมให้กับผู้ที่ละเมิดล่วงเกินข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาเป็นศัตรูกับใครขอเป็นมิตรกับทุกท่านตลอดชั่วกาลนานเทอญ สาธุ อนุโมทามิ บ่เอาเด้อปูบ่ลงบ่ลง
อ๋อ ปูเพิ่นว่าจังไดค่ะ
บ่ให้เพิ่นลงค่ะ
โอ้ค่ะ
บ่ให้ลง
แสดงว่าอัน
ปูเพิ่นอยากมาลงอยู่ตัน
ซื้อ ปูอยากมาซื้อสารอยากมาหาอยู่แม่นบ่ค่ะ
ไม่ค่ะเคย ว่าสิไปบ้าน บ้านหยังก็บ้าน
มันน้องบัวบานบ่จ้ะ
บ่บ้าน
ดอนปูตาบ่ค่ะ
ส่วนสีบ่ครับ
วัดจุมศรี
อืม
แลนไก่ ครูก็เลยบอกว่า มาหอดแล้วคือบ่เขามาว่าซั่น ก็เลยว่ายังบ่ถึงเวลา
ค่ะ
วันนี้คือสิแม่นได้ล่ะติ แต่เขามาเหรอ
ครับ
ค่ะ
ครับ โอ้ปูมาเยี่ยมนะครับ ปูมาลง
ต้นเป็นสายของปูอยู่แล้ว
โอ้เป็นสายของปูติ
สายปูสายเมตตา
สายเมตตาเพิ่นเห็นหยังอยู่ต้นไม้บางนึงหั่น
เพิ่นบ่เห็นหยังเพิ่น
เพิ่นกวดน้ำ บ่เห็นค่ะคือกวดน้ำซื่อๆกวดน้ำให้ภูมิเพิ่น้ซื่อ
โอ ครับครับ
น้ำให้ผู้
มากวดน้ำให้ภูมิครับ
ๆถอยก่อนปู ยังบ่ลง
เพิ่นมีหยังจะเว้าสู่ฟังบ่ครับ
ถอยปูถอยถอย
ถอยถอยอ๋อเอา ปูอยากมานะคะ
ปู
ปูอยากมาสื่อสารกัน
ขออนุญาตปู กายยังไม่พร้อมปู่ ปู่ถอยเถอะถอย กายยังไม่พร้อม
เพิ่นอยากโปรดลูกโปรดหลานหรือมั้งครับ แม่นบ่ปู่
อันปูมีหยังอยากสื่อสารกับลูกกับหลานก็สื่อสารมาเด้อปูเอ้ย
สื่อสารกับลูกหลานกับปู่
มีหยังจะให้ลูกหลานสื่อสาร โปรดภัย
ซื้ออยู่บ่
ชาวโลกบ่ครับปู่
ทังคารวะตังธัมมังคารวะตังสังฆังคารวะตังถอยก่อนปู่ถอยก่อนถอยก่อน สาธุ โอ้ยตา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 ย
อ๋อ
ยังบ่ให้เพิ่นลงค่ะ
ค่ะ
อยากอายอยากอายกล้อง
<laughs>
อยากอายกล้อง ถอยก่อนปู่ ถอยแล้ว
โอ้ยปูบ่มาผดมาผายลูกหลานบ่น้อ ปูว่าจังไหนแน่จ้า
ยังค่ะยัง
เพิ่นบ่กระซิบจัก
โอ้
บ่ให้เพิ่นซื้อค่ะ
บ่อยเพิ่นซื้อ
บ่ค่ะ
อ๋อมื้อนี้มา ไหว้มากล่าวเพิ่น ค่ะ
มาคารวะเพิ่นซื้อไหมค่ะ
วันที่31อย่าลืมนะครับมาแต่
มาบ่จ้าวันที่31
นี่ล่ะมองสิบ่อยากมา กับคนที่สู้น้อยกว่านี้
ค่ะ
ยาน
จ้า
ผู้ใดครับที่มาซุ่น
โอ้ปูพุ่มแม่นบ่ค่ะ คุณแม่ก็สัมผัสกับปูได้แม่นบ่จ้าคือกันบ่ค่ะ โอ้เป็นสายปู
ผู้น้องสาว เชียงกวนใหญ่
เราเป็นน้องบ่ค่ะ
น้องสาว
โอ้
เอาอยู่นั่นอยู่อกแม่เลยล่ะนั่น
ใช่ล่ะ
นี่อยู่อกแม่
ให้บ่แม่นนี่บ่ซั่นน่ะ
โอ้แม่นเลยบ่หั่น
เออ
108นั่น
108,900
บ่แม่นปู
บ่
แม่นปูเพิ่นมาใบให้อยู่นี่บ่
อ้าว
ไหนล่ะ อยู่ไสล่ะ เอาอาจารย์สามารถเห็นเลขสองว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม
สัมผัสได้เลยนี่
อยู่ไสล่ะ
สัมผัสเร็วเดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่ครับเลขสอง
โอ้ยจะมันงามครับ
เอา
นี่ครับนี่
สองตัวเดียวที่ซื้อจังไหน26วันไต่กันลงมานี่จังไหน
นี่เลขสองนี่ไป
ห้ามมีดิเลขสองงามมีดิ
โอ้อาจารย์สามารถเห็นเลขสองนะครับพี่น้อง
เบิ่งอยู่ในกล้องจานสามารถเห็นชัด
ครับนี่ เลขสองตัวเดียว
เลขซองบ่จ้ะอาจารย์
โอ้ขนลุกแล้วครับ
อาจารย์เห็นตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวนี่
โอ้ต้องดูในกล้องอาจารย์สามารถถึงชัดโอ้เห็นตัวเดียว
ใช่เบิ่ง
ชัดๆเลยเนาะ
ครับ
เอาชี้หน่อยครับชี้หน่อย
เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาก่อนพี่น้อง
มือสั่น
เฮาค่อยเข้าไปซ่องใกล้
โอ้อาจารย์สามารถเล่าสัมผัสได้เล่าขนลุก
ๆซองยังอาจารย์
โอ้มือสั่นมือสั่นเนาะแปลก
เออ
โอ้แปลกอีกแล้วครับ
นี่ครับ
สองใช่ใช่
เห็นตัวเดียวสองใช่ไหมอาจารย์จะเอาอะไรมาใส่เลยทีนี้
เห็นตัวเดียว
เอาไส้ให้แน่จ้า
เปลี่ยนกันดู
เอาไส้เลขสองให้แน่เดี๋ยวถามปูก่อน ถามล่างปูเพิ่นก่อนค่ะเพิ่นเห็นสองแล้ว
ใส่ตัวใดให้แล้ว
ค่ะ ให้ปูเอาไส้ให้แน่
นั่นโอ้สองชัดดีเห็นว่าอันเดียว
บ่
กล้องมันซ่อนกล้อง
คุณแม่เอาไส้ให้ได้บ่จ้ะ
สองชัดดีครับ
โอ้เพิ่นบ่เห็นนะคะ เห็นแต่อาจารย์สามารถล่ะเจ้าเห็น
กล้องผ่านกล้อง
สองคักบ่
ครับครับ
อาจารย์เอาตัวไหนใส่นะสองตัวเดียว
เอาหยังใส่อาจารย์
แล้วละบาท
สองเหรอ
กล้อง
อืม
สองมากหยัง
ให้เราบาทนี้ทั้งไหนเนาะบาทนี้
เดี๋ยว
มันเสียแล้วบ่ปัน
เกิดมัน
ซองหยังซองหยัง
เมื่อกี้นี่มันเห็นอยู่
เอาหยังใส่เบิ่งมาดีๆ เบิ่งคักๆแน่
เอาเบิ่งคักๆดูผู้สัมผัส
ค่ะ ผู้สัมผัสกับ
สัมผัสตัวเลข
อาจารย์สามารถมาชี้สิ
เอา
ขอโทษครับอาจารย์สามารถ
ยังคือเก่าบ่
เดี๋ยวไปวันนี้คือว่าเห็นมัน
ยังคือเก่าบ่
เห็นอยู่กล้องนั่นชัดเจน
ใส่อยุดตรงไหนกล้องนี่บ่ท่านเห็น
เอาชี้หน่อยชี้หน่อยอาจารย์นะ
ใส่สามารถ โอ้อาจารย์
นี่
แต่ละคน
โอ้ไปพี่เลี้ยวไปแต่พี่ก็
แต่ตัวนี้ดู
ของไผดัง
ของพี่นั่น
ดูคล้ายๆเลขสี่ครับตัวนี้นี่
สอง
มันงอมานี่ปุ๊บก็ตกมานี่
สี่
สี่บ่
ครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้สองอยู่นี้ ตัวนี้สี่อยู่นี้นี่
เอาแมนอีหลี
นี่เอาดูครับดูครับดูไกล
เห็นแล้วเห็นแล้วทีนี้สองอยู่จุดนี้เมื่อกี้
ๆเอาสี่นะ
เอามาโยนไว้พี่ดอก
นี่นั่นนั่น
ครับสองสี่
ของมดแดงใต้บ้างไหมครับ
ตัวสี่มันตัดขึ้นไปทางด้านขวา
เห็นหัวเลขสองมาอยู่โอ้ยมือกระตันมาเอา
อาจารย์คะเลข
เอาพี่น้องเข้าไปเบิ้งวันนี้
โอ้เดี๋ยวสิบอกเบิ่งว่าอาจารย์ก็เลี้ยวเห็นอยู่ซี่
สอง
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อให้เบิ่งน้ำแน่
ชัดอีหลีตัวจนออกเป็นสีขาว
เพิ่นว่า2 4สั่น
สี่อยู่ใส่ละ
แต่หลบได้เมื่อกี้นี้แปลกเหมือนกันผมก็ดูไปดูมาไม่เห็นเหมือนกันหายไปแป๊บหนึ่งก็มาดูอีกทีนึงเห็นนะ
ใช่ละเดี๋ยวนี้
สองก็ยังไม่ได้เห็น
เห็นแต่สามมันแหละ
ใส่บัตรมานางลงข่อยคือบ่เห็นบัตรนี่โอ้นั่นบ่เลขสองโอ้
สองบ่
เออแมน
ใส่เลขสี่ป่ะเนี่ย
ใส่เลขสี่มาสีให้ดูหน่อย
นั่นเนี่ยสองชัดเจนนี่ในกล้องหน้าร้าน
เห็นแต่หานั่นแหล้ว
นี่แม่นบ่
เออนั่นแหละ
ตัวนี้บ่
เออนั่นแหละ
ใส่
เห็นแต่หาสองเลยแล้วพี่น้อง
ครับ
หลบนิดหลบนิด
นี่ครับเลขสี่
ไหน
นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ตัวนี้ครับปลาย
เออแมนอีหลีอ่ะ
ปลายเล็บของ
อ้าวจริงด้วย
เออซี่อีหลีแม่น
นั่น
2 4
ซี่แบบซี่บ่หัวแหลมตัวแนวนั่น
2 4
ว่ามันซี่หัวแหลม
2กับ4อยู่คนละอยู่ห่างกัน
ว่ามันซี่หัวแหลม
โอ้นั่นบ่สี่
เห็นสีพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ต่างคนต่างเห็นเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมเห็นหาชัด
ใส่ห้าเห็นอยู่ใส่
หา
ใส่ค่ะห้า
สองกับสี่นี่ชัดแล้วล่ะครับ
หานะครับหา
ใส่ค่ะ
ของไผ
ห้าห้า
ห้าอยู่เพิ่งเด้อให้ห้าค่ะ
หาเป็นอยุบปลายไม้นั่น
เอ้าเนี่ยก็ไปกินมาป้อมคุณดัง
หุ่มเบิ่งอีหยังเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อนั่นน่ะ ถ้าเห็นบ่คือกัน ถ้าเฮามีโชค
มันตรงเลขสองแต่ดูข้างๆนี้มันจะเป็นเลขเก้า
เนี่ย
เนี่ยมาดูทางนี้เนี่ย
เปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยนแล้วติ
นี่ มันสองกับเก้ามาอยู่ตัวเดียวกันเลยครับ
โอ้อยู่ในตัวเดียวกัน
อ้าวมาเหลียวอยู่พี่เห็นเลขซี่อยู่พี่บานนี่
แน่
ผมเขียนเมื่อกี้นี่
ชัดบานนี่
ผมเขียน
ไม่ยังเลยนี่โอ้ยมัน
ผู้ใดมาเขียน
ผมเขียนลักษณะให้ดูครับเมื่อกี้นี้
โอ้โหอาจารย์สามารถมาเขียนไว้บ่
มาเขียนไว้เมื่อกี้นี้
เนาะ
มันก็สัตว์แท้เตี้ย
เออคือสัตว์ปวดแต่เลขซี่นี่
ครับผมเขียนพอดีเขียนให้ดูลักษณะแบบอยู่ต้นไม้นี่ครับ
ว่ามันห้วยเลขซี่มันโอ้ขึ้นคักเนี่ยจะบานนี่มัน
ไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งในกล่อง
เบิ่งในโทรศัพท์บ่พ่อ
ตรงแต่ว่าตอนอยู่นั่นเห็นชัดอยู่ดิบัดมาอยู่นี่
อยู่ไสล่ะ
เกสี่ลูกเก
มันหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่ใช่ไหม
นั่นเลขสอง
นี่จากเลขสอง
นี่แต่มาดูทางด้านข้างนี้เป็นเลขเก้า
นี่คุณพ่อเห็นบ่นี่เลขสอง
สองอันข้างๆนี่เป็น
อ๋ออาจารย์อยู่ฝั่งนี้มันเป็นเลขเก้าใช่ไหม
มาดูนี่
เดี๋ยวเอาอันนี้สองสิ
พ่อมาจากไหนหรอครับ
เห็น
มาจากมาดูอีพ่อเห็นตัวใดก่อนอยู่บางหนึงหั่น
เห็น32
เห็น32
32เห็น32อยู่หม่องไหนพ่อ
ใช่ล่ะ
เห็นอยู่ในโทรศัพท์เพิ่นนะ
เห็นอยู่ในโทรศัพท์
ใส่ละโทรศัพท์ผู้ใดน่ะ
บ่ได้เห็นอยู่ในต้นไม้บ่พ่อ
อ๋อก็อยึดต้นไม้แต่ว่าไปขยายเราค่อยเห็น
โอ้
เบิ่งรู้ล่ะพ่อเบิ่งรู้เบิ่งรู้เสียมันโศกมันหมานเนาะ
มันได้เอาโทรศัพท์พ่อส่องเมืองด้วยจ้า
เอาเบิ่งพ่อเบิ่ง
นับ
ขยายมือพ่อเบิ่งซอยกันหมู่เฮาก็ได้หาตัวเลขมันจ่อมือแล้ว
ของผมคือเพิ่นคือไห้ตัวนี้
ตัวไรล่ะ
นี่
ตัวไหนจ้า
เพียนหกบ่เนี่ยตัวนี้
เออแม่นนั่นแม่นอีหลีต่างคนต่างเห็นล่ะพ่อเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดวงไผดวงมันเนาะ
เดี๋ยวผมอยู่วันไทยหรอก
6ก็62ท่านแล้วซั่น
นั่นนั่น32
เดี๋ยวเดี๋ยว
32น่ะคุณพ่อเรามันยังเห็นมัน32คือเก่า
เอาพอต่างคนต่างเห็นจ้า เห็นบ่คือกัน
เห็นหกอยู่ไส
นี่ได้เลขหกเล่าตัวบักไงมือเกิ้งนี่แม่นบ่จ้า
แม่นครับตัวขาวใหญ่เนี่ยครับโอเคครับ
พุ่นน่ะ
เอาเด้อ
สามตัวก็เอา642เลยครับ642
เห็นหกแล้วเห็นหยังอีกพอ
แต่ว่าอันนี้อันกับว่าแม่นหนึ่งดอกเห็นตัวเดียวนี่แหละ
เออเห็นหกเนาะ
เอออันนี้เห็นหกตัวเดียว
หกเอามาใส่สองบันใส่ละสองอยู่ใส่ละหึ
แต่ว่า
นี่สอง
ครับ
นี่สองอยู่นี่
เป็นสองเป็นหกเป็นสี่
แต่ว่าหกชัดเจนเนาะ
ค่ะ
หกชัดเจนเลยครับ
642บ่เหรอ
ครับ642
อืม
ของจอง
โอ้นี่ครับนี่เห็นแล้วครับเอาโอเคครับโอเค
ใส่ใส่ใส่
นี่ครับตัวสองตัวนี้ครับนี่เห็นว่าตัวใหญ่นี่
สอง
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็เด้อจักก็เด้อ
ค่ะ
นี่ครับนี่ตัวนี้นี่
เออแม่นค่ะแม่นแม่น
เอาครับหาจับใส่กันเอานะครับเด้อ
อันนี้หกอาจารย์สามารถเห็นสี่อยู่หั่น642อ้าวบาดนี้
เอาโอเคครับ
โอเค
ผู้เพิ่นให้
หกสองเนาะ
ครับ
จับใส่กันเนาะ
ครับผมจับใส่กันเอาเพราะว่าเพื่อที่จุ่มกันบ่ได้เด้
ค่ะ
เออให้ว่ากันอยู่ในบริเวณเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เออพยายามกันเอา
หกนะคะนี่เลขหก
ผู้เพิ่นให้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวใหญ่ครับ
นี่เลขหก
ตัวสองก็ชัดเจนอยู่เด้ครับ
จ้า
แต่ว่าสองนี่เห็นเป็นเสียงเดียวกันอยู่
ครับครับ
สองมันชัด
อืมนี่ที่เนาะสองเนาะแม่นบ่แม่นตัวนี้บ่
เลขสองชัดเลย
เลขสองเอ้า